เงินบาทไปซื้อสินค้าใน ทางจีนได้เช่นกันนะครับทำให้ก็จะลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐและเป็นผลดีทั้งสหรัฐ นะขออภัยฮะจะเป็นผลดี ทั้งจีนแล้วก็เป็นผลดีสำหรับประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ก็มีหลายประเด็นฮะที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งของมหาอำนาจทั้งตะวันออกกลางและฝั่งสหภาพยุโรป เริ่มต้นก็สภาสหรัฐอเมริกาก็เตรียมเชิญเบนจามินเนทันยาฮูกล่าวสุนทรพจน์ท่ามกลางคำข้อกล่าวหานะครับฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แกนนำรีพับลิกันในสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่าเขาใกล้เชิญเบนจามินเนทันยาฮูนะครับนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลมากล่าวสุนทรพจน์ต่อ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแม้หากว่าแกนนำเดโมแครตในวุฒิสภานะครับจะไม่เห็นพ้องต้องกันก็ตามก็ถือว่าเป็นการ เชิดชูเกียรตินะแล้วก็ปกป้องเบนจามินเนทันยาฮูที่จะมีการถูกออกหมายจับจาก ไอ ซี ซี หรือศาลโลก ในขณะที่ สองถึงสาม นาทีมฤตยูสิงคโปร์แอร์ไลน์ตกหลุมกลางอากาศลึก สอง กิโลเมตร คุณปู่หัวใจวายเสียชีวิตนะครับอีกเจ็ดรายสาหัสหลายสิบรายไม่รัดเข็มขัดศีรษะโมง ฉีกเพดานของเครื่องบิน ด้วยช่วงแวบๆเพียง สาม นาทีที่เที่ยวบิน เอส คิว สามสองหนึ่ง ของสิงคโปร์แอร์ไลน์ตกหลุมอากาศลึก เจ็ดพัน ฟุต หรือกว่า สอง กิโลเมตร ดุเดือดสุดๆ ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การบินโลกนั้นนะสารพัดโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น คุณปู่ชาวอังกฤษวัย เจ็ดสิบสาม ปีชะตาขาดหัวใจวายตายหนึ่งรายขณะเดียวกันมีผู้โดยสารและ ลูกเรือเจ็ดรายได้รับบาดเจ็บสาหัส เพราะศีรษะกระแทก กระทบกระเทือนรุนแรงภายในไฟว์มรณะ ซึ่งเดินทางจากกรุงลอนดอนมุ่งหน้าสู่เมืองลอดช่องในช่วงบ่ายๆเย็นๆ วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับขณะเดินทางเหนือน่านน้ำอ่าวเบงกอลทางทะเลอันดามันอีกราว สอง ชั่วโมงถึง จะถึงที่หมายแล้วนะครับแล้วก็มาจอดฉุกเฉินในประเทศไทยนะครับในขณะที่ไทยเอาด้วย ลดการพึ่งพานะครับ เงินดอลลาร์เซ็น เอ็ม โอ ยู กับจีนนะครับส่งเสริมทำธุรกรรมด้วยสกุลเงินท้องถิ่น ธนาคารกลางของจีนและก็ไทยนะครับลงนามบันทึกข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู เกี่ยวกับกรอบการทำงานเกี่ยวกับความร่วมมือเพื่อการส่งเสริมทางธุรกิจ ทวิภาคีนะครับโดยใช้เงินสกุลท้องถิ่นเป็นสำคัญนะครับในขณะที่ สื่อก็มีการเปิดเผยถึงความกังวลเหตุฮอของ ประธานาธิบดีของอิหร่านตก อาจจะเป็นชนวนสำคัญของสงครามโลกครั้งที่สาม มีความวิตกเกี่ยวกับภายในบรรดาเจ้าที่สหรัฐอเมริกาว่าเฮลิคอปเตอร์ตกปลิดชีพ อับราฮิมไรซีประธานาธิบดีอิหร่านนะครับอาจจุดชนวนสงครามโลกครั้งใหม่ตามรายงานของ Politico เว็บไซต์ข่าวอเมริกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีความกังวลว่าเตหะรานอาจจะหาทางกล่าวโทษวอชิงตันและก็อิสราเอลต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่สิงคคาดว่าสิงคโปร์นะครับแอร์ไลน์ตกหลุมกลางอากาศแบบแจ่มใสอุทาหรณ์ผู้โดยสารที่ไม่คาดเข็มขัด มีเสียงเรียกร้องจากบรรดาพนักงานต้อนรับและเที่ยวบิน เหล่านักบินทั้งหลายขอให้ผู้โดยสารใส่ใจในการคาดเข็มขัดหลังเกิดเหตุเครื่องบินลำหนึ่งของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ต้องเผชิญกับหลุมอากาศรุนแรง ส่งผลทำให้มีคนเสียชีวิตหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บหลายสิบคนขณะที่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อนักเที่ยวบินนี้อาจเจอกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ ที่เรียกว่า clear air นะครับ balance turn balance นะครับหรือความปั่นป่วนสภาวะอากาศที่แจ่มใส นะครับทนายชี้ผู้โดยสารสิงคโปร์แอร์ไลน์ตกหลุมอากาศอาจได้เงินชดเชย ต่างกันแม้อาการได้รับบาดเจ็บเท่ากัน ผู้โดยสารที่รับบาดเจ็บจากกรณีเครื่องบิน สิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับตกหลุมอากาศอย่างรุนแรงนะครับคาดว่ามีสิทธิ์ขอรับเงินชดเชยถ้วนหน้าทว่าเงื่อนไขของอนุสัญญาระหว่างประเทศทำให้วงเงินชดเชยผู้โดยสาร ได้รับนั้นอาจจะแตกต่างกันอย่างมากแม้จะมีการได้รับบาดเจ็บเหมือนกันก็ตาม นะฮะนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ ไม่ให้เหยียบแผ่นดินไม้ กันลาเกอร์นะครับอดีตสสสหรัฐอเมริกาโปรไต้หวันถูกจีนนะครับสั่งคว่ำบาตรห้ามเข้าประเทศ ไมค์ กัลลาเกอร์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาถูกห้ามเดินทางเข้าไปในประเทศจีน และยังโดนปักกิ่งประกาศมาตรการคว่ำบาตรอื่นๆเพื่อทำการตอบโต้คำพูดและการกระทำที่เข้าข่าย แทรกแซงกิจการภายในของประเทศจีนกระทรวงการต่างประเทศของจีนบอกว่า ภายใต้มาตรการคว่ำบาตรรัฐบาลจีนจะดำเนินการอายัดทรัพย์สินใดๆก็ตามนะฮะที่ กันลาเกอร์ถือครองอยู่ในจีนและมิห้ามมิให้หน่วยงานหรือบุคคลใดทำการค้าขายและเกี่ยวข้องกับเขาด้วยนะครับในขณะที่รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาก็เร่งหาทางคว่ำบาตร ศาลอาญาโลกนะครับเอาคืนอัยการยื่นขอหมายจับเบนจามินเนทันยาฮู รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนมีความตั้งใจทำงานกับสภาคองเกรส ในความเป็นไปได้ที่จะกำหนดมาตรการคว่ำบาตรบรรดาเจ้าที่ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี ตอบโต้ที่อัยการของศาลแห่งนี้ยื่นคำร้องขอออกหมายจับ ผู้นำอิสราเอลที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในฉนวนกาซาตามการเปิดเผยของเอนโทนีเคมริง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาในขณะที่ อี ยู ก็เดินหน้ายึดกำไรส่วนเกิน ทรัพย์สินรัสเซียที่ถูกอายัดเอาไปช่วยป้องกันยูเครน รัฐสมาชิกสหภาพยุโรปมีมติรับรองอย่างเป็นทางการต่อแผนการนำผลกำไรส่วนเกินนะครับที่ได้จากทรัพย์สินของธนาคารกลาง ของรัสเซียที่ถูกอายัดไว้ใน อี ยู ไปใช้ปกป้องยูเครนตามข้อมูลของรัฐบาลของเบลเยียม นะครับแผนดังกล่าวลงนามรับรอง จากรัฐมนตรี อี ยู จากบรรดาเจ้าที่ อี ยู ได้บรรลุข้อตกลงกันตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ภายใต้แผนดังกล่าวส่วนกำไร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกนำเข้ากองทุนบริหารจัดการ อี ยู เพื่อนำไปเป็นงบสนับสนุนทหารแก่ยูเครนขณะที่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกใช้เพื่อสนับสนุนยูเครนในด้านอื่นๆ อี ยู คาดว่าทรัพย์สินของรัสเซียที่อายัดไว้นะฮะจะทำกำไรราวประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองพัน สองหมื่น ล้านยูโรนะครับภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนื่องจากทรัพย์สินเหล่านี้ได้รับความสนใจอย่างมากจึงเป็นสิ่งที่เรียกว่าส่วน กำไรส่วนเกิน และยูเครนน่าจะได้รับเงินก้อนแรกภายในเดือนกรกฎาคมตามข้อมูลของนักการทูตของ อี ยู นะครับในขณะที่ตำรวจจีนก็รวบชายเก็บขยะ แกล้งเป็นคนหูหนวดเป็นใบ้นะครับหนีคดีฆ่าคนตายมา ยี่สิบ ปี ชายจีนที่ก่ออาชญากรรมฆ่าคนตายสามารถหนีการจับกุมของตำรวจมาได้ถึง ยี่สิบ ปีปลอมเป็นคนเก็บขยะที่หัวหนวกเป็นใบ้เร่ร่อนหากินอยู่ตามภูเขา รายงานระบุว่าเป็นหนุ่มแซ่เซียวนะครับเกิดอารมณ์ร้อนได้ทะเลาะวิวาทกับเพื่อนในหมู่บ้าน นะครับในเขตเซียงเชิง เมืองเซียงหยางมณฑลหูเปนะครับไปหยิบพลั่วฟาดศีรษะเพื่อนจนกระทั่งเสียชีวิต ด้วยการกลัวคุกจึงตัดสินใจทิ้งภรรยาและลูกวัย สิบเอ็ด ปีเพื่อหลบหนีเอาตัวรอด นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งสื่ออังกฤษก็ใจตีข่าวเครื่องบินของสิงคโปร์ตกหลุมอากาศคุณปู่วัย เจ็ดสิบสาม ปี ผู้อำนวยการละครเวทีดังนะครับเสียชีวิตหวังตามฝันเที่ยวบิน สี่ประเทศก่อนเสียชีวิต เป็นข่าวเครื่องบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ตกหลุมอากาศนะครับเป็นข่าวดังในอังกฤษขึ้นปกหน้าหนึ่งหลาไปทั่วหลังจากที่มีการเปิดเผยผู้ตายเจฟฟรีย์ คิทเช่นนะฮะคุณปู่อังกฤษวัย เจ็ดสิบสาม ปีเป็นผู้อำนวยการกลุ่มละครเวทีมิวสิก คัตติบิวรีนะครับชื่อดังในสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับชี้ยังคงมีผู้โดยสารยังคงเหลือในกรุงเทพอีก เจ็ดสิบเก้า คน ลูกเรือก็อีก หก คน ประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของสงครามโลกนะครับ เรื่องของสงครามโลกต้องยอมรับนะครับว่าหลังจากที่ผู้นำของอิหร่าน นะครับเสียชีวิตจากเครื่องบินตก โดยเฉพาะประธานาธิบดีพร้อมคณะและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจ นะครับของอิสราเอลแล้วก็เป็นศัตรูสำคัญของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา ตอนนี้สื่อต่างๆนะครับก็เกรงว่าจากชนวนดังกล่าวนั้นอิหร่านอาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ที่มีอยู่ในการโจมตีอิสราเอล นะครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้ ในส่วนของสหรัฐอเมริกายังคงปกป้องเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าขายอาวุธให้กับอิสราเอลและสนับสนุนอิสราเอลในการล่าล้างกลุ่มฮามาสนะครับถึงขั้นจะมีการเชิญเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยเดินทางมา speech นะครับได้รับการยกย่องจากทางฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับและขวางไม่ให้มีการออกหมายจับของศาลโลกนะครับหรือ ไอ ซี ซี ที่อัยการมีการขอออกหมายจับอย่างเป็นทางการในกรณีของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ในเชิงการสังเคราะห์ที่น่าสนใจฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยซึ่งธนาคารกลางของไทยและก็ธนาคารกลางของจีนนะของไทยก็เรียกว่าธนาคารแห่งประเทศไทย นะปรากฏว่าได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู เพื่อที่จะทำการค้าขายกันนะฮะด้วยการใช้เงินสกุลของตนเอง การเคลื่อนไหวดังกล่าวนะฮะเพื่อแนวโน้มลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์ของโลกซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่รัสเซียถูกจัดขาดจากระบบนะฮะตะวันตก หลังมีความขัดแย้งในยูเครนประทุขึ้นตั้งแต่ปี ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับตามรายงานของ บิส บอย ดอท คอม ระบุว่าบรรดารัฐมนตรีคลังและรัฐมนตรี เหล่ารัฐมนตรีรัฐธนาคารกลางของเอเชียที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียคราวนี้หนึ่งในหัวข้อสำคัญของการหารือคือการลดการพึ่งพาเงินสกุลตะวันตก เช่นเงินดอลลาร์สหรัฐยุทธศาสตร์หนึ่งที่เอเชียพูดคุยกันก็คือใบหน้าจากการพึ่งพา เงินของสหรัฐอเมริกาและหันไปใช้การทำธุรกรรมสกุลเงินท้องถิ่นเป็นของตนเองนั่นหมายความว่าส่วนต่างต่างๆที่จะมีการทอนกันไปทอนกันมาจากส่วนต่างเนี่ยที่ประโยชน์ของมันคือสหรัฐอเมริกาจะได้ประโยชน์ คราวนี้การลดการพึ่งพาซึ่งเป็นกลุ่ม บริกส์ นะครับในฝั่งเอเชียจีน ฝั่งสหภาพยุโรปเนี่ยเริ่มใช้กันแล้วตอนนี้ไทยกับจีน ได้มีการประกาศใช้กันเป็นทางการนั่นหมายความว่าสามารถใช้เงินหยวนมาซื้อสินค้าในประเทศไทยได้ นะครับและไทยก็สามารถใช้เงินบาทไปซื้อสินค้าใน ทางจีนได้เช่นกันนะครับทำให้ก็จะลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐและเป็นผลดีทั้งสหรัฐ นะขออภัยฮะจะเป็นผลดีทั้งจีนแล้วก็เป็นผลดีสำหรับประเทศไทยนะครับ การค้าขายก็จะคล่องขึ้นนะครับส่วนต่างของเงินนะที่ต้องสูญเสียไปจากการแลกเปลี่ยนกันไปมาก็จะมีน้อยลงเช่นกัน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น